ในส่วนที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยครับจากระบบเดิมเนี่ยก็คือ
อืม อืม
เราเน้นที่หนึ่งคือการติดตั้ง
การติดตั้ง
ที่ ที่ทำได้ง่ายรวดเร็วสองคือเราเน้นที่การดูแล
อืม อืม
รักษาบำรุงรักษาระบบครับที่สามารถทำได้ง่ายขึ้น
อืม อืม
ก็ ประโยชน์เนี่ยเพื่อให้ผู้ดูแลหรือว่าทางท้องถิ่นเนี่ยดูแลได้ง่าย
อืม อืม
ลดปัญหาการชำรุดเสียหายครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคอคนนำทางวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูนวัตกรรมของ คนรุ่นใหม่นะครับซึ่งคิดประดิษฐ์สร้างมาเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในชนบทที่ขาดน้ำใช้น้ำบริโภคน้ำอุปโภคครับ วันนี้ผมอยู่ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีอำเภอกบินบุรีครับซึ่งขึ้นอยู่กับเขตตรวจราชการที่เก้าในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในชนบทซึ่งเป็นเขตในความรับผิดชอบของรองนายกจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ครับ
ต้น พชร ไวศยารัทธ์ วิศวกรแผนกวิจัยและพัฒนา บริษัทวอเตอร์ป๊อกจำกัด การได้เห็น วิถีชีวิตของชาวบ้านของชุมชนที่ดีขึ้นครับ สุขภาพของชาวบ้านดีขึ้น จริงๆแล้วก็เป็นสโลแกนของบริษัทครับ คือ น้ำคือชีวิต น้ำสะอาดคือสุขภาพที่ดีของชุมชนครับ เราก็จะ พัฒนาสิ่งดีๆต่างๆเพื่อให้ชุมชนได้ใช้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ครับต้นก่อนที่จะมาทำงานที่นี่เรียนที่ไหนมาฮะ
ผมจบจาก มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ
อืมสาขาที่เกี่ยวกับการบริหารน้ำจัดการน้ำโดยตรงไหมหรือว่า
ไม่ครับ จะเป็นสาขาในเรื่องของ
อืม อืม
วิศวกรรมอุตสาหการครับ ไม่ได้ตรงทางด้านนี้ครับ
อืม อืมแต่ก็มีความรู้ความสามารถอ่า
แต่ก็ เป็นประสบการณ์จากการทำงานครับผม
อืม ครับพอมาอยู่ที่ Water Pog เนี่ยนะครับ อ่าสิ่งที่เป็นความภูมิใจของเราอ่าสิ่งที่ประทับใจที่สุดคืออะไร
ก็น่าจะเป็นในส่วนของนโยบายของบริษัทครับ
อืม
เนื่องจากว่าผู้บริหารของเราเนี่ยครับคุณเสือพงษ์เลื่อนรามเนี่ยครับ
ครับ
แกมีแนวคิดที่อยากจะทำเพื่อชุมชนจริงๆอยากจะพัฒนาสังคมแล้วก็ชุมชนของไทยเนี่ยครับให้มีความพัฒนาให้มีความสุขความแบบว่า
อืม อืม ให้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านมีคุณภาพที่ดีขึ้น
ดีขึ้น ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม อืม
ก็คือเป็น เหมือนเป็นสโลแกนของบริษัทเพื่อให้ทุกคน
ครับ ครับ
ยึดถือไว้นะครับเพื่อให้ทำการทำงานที่ดีที่สุดครับมีประสิทธิภาพสูงสุด
อืม ครับครับทราบว่า Water Pog เนี่ยนะครับได้สร้างนวัตกรรมที่เรียกว่ามันจะพลิก โอกาสใหม่ของชาวชนบทเลย
ครับ
นะเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพน้ำ ต้นเป็นหนึ่งในทีมนั้น
ใช่ครับ
ครับแล้วพัฒนาร่วมกันหลายคนไหมฮะที่
หลายคนครับเป็นทีมทีมใหญ่ทีมหนึ่งครับผม
ครับ อืม
ก็คือนอกเหนือจาก ตัวระบบ PogTanks เนี่ยครับเราก็ยังมีตัวนวัตกรรมอื่นๆที่
ครับ อืม
เกี่ยวกับงานน้ำเนี่ยครับ
อืม
อีก ที่จะต่อยอดขึ้นไปอีกนะครับ
ครับซึ่งในอนาคตก็น่าจะมีอีกหลายตัว
มีอีกหลายตัว
แต่ตัวเนี้ย สิ่งที่มันมีความแตกต่างแล้วก็ได้จดทะเบียนเป็นนวัตกรรมของประเทศแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับขั้นตอนในการจดมาเป็นนวัตกรรมเนี่ยมันต้องผ่านการรับรองยังไงบ้าง
ครับก็ สำหรับขั้นตอนนะครับคือหนึ่งเนี่ยเราก็มีตัวสินค้าที่เราพัฒนาขึ้นมาใช่ไหมครับ
อือฮึ อืม
เป็นนวัตกรรมหลังจากนั้นเนี่ยครับก็นำไปขอ ขึ้นบัญชีนวัตกรรมกับทางสวทชนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ในการที่เขาจะพิจารณาเนี่ยครับก็จะต้องมีข้อมูล
อืม
ในส่วนของเทคโนโลยีต่างๆความเป็นนวัตกรรมต่างๆรวมถึงจะต้องมี
อืม อืม
third party ในการรับรองเราก็ใช้ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยครับในการช่วยรับรองตัวผลิตภัณฑ์ให้เรา
อืม อืม อืม
หลังจากที่ผ่านการ รับรอง
อืม
นวัตกรรมจากสวทชแล้วก็จะผ่านทางสำนักงบในการที่จะ
อืม
ตีราคานะครับว่าสินค้าตัวนี้ควรราคาเท่าไหร่เพื่อ
ครับ อืม อืม
เพื่อจะขายกับทางภาครัฐครับผม
อืมครับตัวนวัตกรรมคำว่านวัตกรรมคือสิ่งใหม่
ครับ
อยากให้ต้นพูดถึงว่าสิ่งใหม่นวัตกรรมของ Water Pog เนี่ยคิดมาเนี่ยมันมีความแตกต่างมันมีการพัฒนาที่ดีขึ้นกว่าระบบเดิมยังไง
ครับผมจริงๆแล้วถ้าให้เทียบในส่วนของ
อืม
คุณภาพน้ำเนี่ยครับ
อืม
แทบจะไม่แตกต่างกันคือถือว่า
ที่มันออกมาจากระบบ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นระบบเก่าหรือระบบใหม่
ครับประปาแบบเก่า
ไม่มีความแตกต่างกันว่า
ก็ถือว่า
อืม
ดีทั้งทั้งสองแบบครับแต่ว่าในส่วนที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยครับจากระบบเดิมเนี่ยก็คือ
อืม อืม อืม
เราเน้นที่หนึ่งคือการติดตั้ง
การติดตั้ง
ที่ ที่ทำได้ง่ายรวดเร็วสองคือเราเน้นที่การดูแล
อืม อืม
รักษาบำรุงรักษาระบบครับที่สามารถทำได้ง่ายขึ้น
อืม อืม
ก็ ประโยชน์เนี่ยเพื่อให้ผู้ดูแลหรือว่าทางท้องถิ่นเนี่ยดูแลได้ง่าย
อืม อืม
ลดปัญหาการ ชำรุดเสียหายครับ
อายุของการใช้งานก็ยาวขึ้น
ก็ยาวขึ้นใช่ครับ
ครับ ผมสงสัยคำว่าระบบเติมอากาศที่ว่าเป็นการพัฒนาใหม่โดยพ็อกเนี่ยนะฮะ
ครับ
การเติมอากาศเนี่ยมันมันเกิดคุณค่าเกิดประโยชน์ยังไง
ครับ คือการเติมอากาศเนี่ยกับระบบการผลิตประปาเนี่ยครับเป็นของคู่กัน
อืม อืม
เพราะว่าในการเติมอากาศเนี่ยยิ่งถ้าเป็นในส่วนของน้ำบาดาลเนี่ยครับ
อืม
จะมีพวกสนิมเหล็กที่ละลายอยู่ในน้ำอยู่เยอะใช่ไหมครับเมื่อสัมผัสอากาศเนี่ยก็จะ
อืม
แสดงตัวเป็นสีแดงเป็นตะกอนสีแดง
อืม อืม
ระบบของเราเนี่ยครับก็คือพัฒนาขึ้นมาด้วย
อืม
ใช้เป็นหัวฉีดแบบเวนจูรี่เนี่ยมันจะมีการดึงอากาศ
อืม
จากในบรรยากาศเนี่ยครับเข้าไปผสมในน้ำเลยเมื่อพ่นออกมาเนี่ยครับก็จะเป็นฟองละเอียด
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับอากาศสัมผัสกับน้ำได้ดีกว่ามากกว่า
อืม อืม
การตกตะกอนก็จะเร็วขึ้นครับ
อืม
แล้วก็ส่วนหนึ่งคือเป็นการช่วย
อืม
ในการที่สารเคมีที่เราใช้ปรับปรุงคุณภาพน้ำเนี่ยครับมันผสมกับตัวน้ำได้ดีขึ้นด้วยครับ
อืม พูดง่ายๆคือทำให้กระบวนการเนี่ยน้ำสะอาดเร็วขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่ครับ
แล้วก็กลั่นกรองโลหะหนักหรือว่าสารที่มันผสมอยู่ในน้ำได้ดีขึ้น
ได้ดีขึ้นใช่ครับ
อืม แล้วเมื่อนำน้ำเข้ามาสู่ระบบของเรานะฮะนอกจากกระบวนการกรองกระบวนการเติมอากาศเนี่ย เพื่อให้น้ำเนี่ยมันมีหลักประกัน
ครับ
ต่อการใช้ต่อคุณภาพชีวิตของชาวบ้าน
ครับ
มันจำเป็นต้องเติมสารเคมีอะไรไหม
ต้องต้องเติมครับ
ต้องเติม
ถ้าน้ำ
ซึ่งเป็นมาตรฐาน
เป็นมาตรฐานครับ
อืม
ก็หลักๆที่สารเคมีที่เราจะใช้กับระบบส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็น
ครับ อ่า ครับมีอะไรบ้าง
ตัวนี้จะเป็น
อ่าฮะ
แพ็กสารที่เรียกว่าแพ็กนะครับเป็น
ครับครับ
ลักษณะเดียวกับสารส้มครับ
อือฮึ
แต่ว่าก็คือจะดีกว่าแล้วก็
ใช้ใช้ประโยชน์เพื่อ
ใช้ตัวนี้จะช่วยเร่งในการตกตะกอนของตัวตะกอนครับ
เอาเร่งตัวตะกอนนะครับ
แล้วก็ส่วนของ
ครับ
โซดาแอชนะครับจะช่วยในการปรับ
อืม
สภาพน้ำเรื่องของกลิ่นแล้วก็เรื่องของค่า พี เอช ครับให้เหมาะสม นะครับ
อืมครับผม
แล้วก็สุดท้ายจะเป็นในส่วนของคลอรีนครับ
ครับ
เพื่อช่วยในการฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อ
ใช่ครับ
ซึ่งมาตรฐานทั้งสามอย่างนี้เป็นมาตรฐานที่ระบบน้ำทั่วโลกใช่ไหมฮะรับรอง
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
พูดได้ว่ามาตรฐานน้ำของเราเนี่ย ในแง่ของกฎเกณฑ์กติกาของรัฐไทยหรือว่าทั่วโลกเนี่ยยอมรับ
ยอมรับใช่ครับ
อืม ครับผมต้นครับพูดถึงการใช้สารเคมีในการปรับปรุงคุณภาพน้ำเนี่ย
ครับผม
สัดส่วนนี้เป็นสัดส่วนค่ามาตรฐานเลยไหมหรือว่า คำนวณตามเฉพาะถิ่น
แต่ละที่เนี่ยครับคุณภาพน้ำ
ครับ
ที่เป็นน้ำดิบเนี่ยครับจะมาจะไม่เหมือนกัน
อืม อืม
เราจะต้องนำมาทำการทดสอบก่อนครับ
อืม
ว่าน้ำแต่ละที่เนี่ยเหมาะกับสารเคมีในปริมาณเท่าไหร่
อืม
นะครับแล้วก็ก็คือคำตอบคือแต่ละที่จะไม่เหมือนกันครับผมต้องดูว่า
อืม
ปริมาณไหน
อืม
ที่เหมาะสมของแต่ละที่ครับเราก็จะทำการบันทึกแล้วก็ตั้งค่า
อืม
ว่าที่นี่ต้องใส่สารเคมีเท่าไหร่ครับผม
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องถูกควบคุมต้องถูกดูแลโดยนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทใช่ไหม
ครับ ใช่ครับก็จะมีการทดสอบ
ครับ อือฮะ
ที่เรียกว่าการจาเทสนะครับก่อนการติดตั้ง
อืม อืม
ทุกครั้งนะครับ
อืม
ก็คือเพื่อที่จะได้ดูว่าสารเคมีที่เข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปต้องเหมาะสมครับผม
ครับ อืม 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 ในแง่ของระบบ PogTanks เนาะ
ครับ
PogTanks เนี่ย วันนี้ได้รับการยอมรับขนาดไหนติดตั้งมาแล้วกี่ที่
ถ้าเป็นในส่วนของปีงบประมาณของปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง หกสิบสี่
อืม
เนี่ยครับ
อืม
ตอนนี้ PogTanks เราติดตั้งไปแล้วทั้งหมด
อืม
หกร้อยเก้าสิบเก้า แห่งครับผม
โอ้เยอะเลยเกือบทุกภาคไหมฮะหรือครอบคลุม
ก็ถือว่าได้รับการตอบรับ เกือบเกือบทุกภาคครับน่าน่าจะครอบคลุมหมดทุกภาคแล้วครับผม
อืม อืม อืม
ในส่วนของภาคภาคเหนือแล้วก็มีภาคอีสาน
ครับ
ภาคกลาง
อืม
แล้วก็ภาคใต้ครับ
ครับ ครับ ด้วยความเป็นคนรุ่นใหม่
ครับ
ผมว่าการคิดเนี่ยมันไม่หยุดนิ่งอยู่แล้ว
ครับผม
นอกจาก PogTanks ที่เราทำทำแล้วพัฒนาแล้วเป็นผลิตภัณฑ์เป็นอะไรที่ยอมรับแล้ว ในอนาคตทางบริษัท หรือตัวต้นเองมีความคิดที่จะทำอะไร
ครับ เอ่อนอกเหนือจากงาน PogTanks แล้วเนี่ยครับคือพอเรา
อืม
ได้มาลงในงานแนวนี้และงานนวัตกรรมเนี่ยครับ
อืม
เราก็มีแนวคิดที่จะทำ ระบบน้ำเนี่ยครับ
อืม
ให้ประชาชนให้มันดีให้ถึงที่สุดเนื่องจากว่าระบบ PogTanks เองเนี่ยก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาในบางจุด
อืม
เช่นในส่วนของน้ำกร่อยหรือน้ำกระด้างมีหินปูนอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
รวมถึงการที่จะ เป็นระบบที่เป็นน้ำดื่มเหมือนน้ำน้ำดื่มหมู่บ้านน้ำดื่มชุมชุมชนอะไรเงี้ยครับ
อืม
ที่เป็นบรรจุขวดนะครับซึ่งเราก็เลยมีแนวคิดที่พัฒนาตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการวิจัยและพัฒนาครับ
อืม อืม
ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ในส่วนของระบบ reverse osmosis หรือว่า
อืม
อาร์ โอ ครับ
อืม
แล้วก็จะมีของในส่วนระบบ พี อี ซี นะครับ
อืมอืม
ซึ่งตัวนี้จะมาตอบโจทย์ในเรื่องของ
อืม
น้ำกระด้าง
อืม
น้ำกร่อย เพื่อ ขจัดปัญหานะครับในส่วนของชาวบ้านที่ว่าเขาไม่สามารถใช้น้ำได้
อืม
ครับผม
มีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมโดยเฉพาะบรรดาผู้บริหารท้องถิ่นต่างๆถ้าเกิดเขาสนใจอ่ะ เอ่ออบตนู้นอบตนี้มีงบประมาณอยากจะนำผลิตภัณฑ์นี้ไปใช้เพื่อแก้ปัญหาน้ำในชุมชนติดต่อยังไง
ครับผมก็ส่วนหนึ่งเราก็จะมี เป็น เฟซบุ๊กนะครับเพจ Facebook ของของบริษัทนะครับแล้วก็
อืม อืม อืม
จะมี ไลน์ Official
อืม
ก็อาจจะเป็นเบอร์ติดต่อครับแล้วก็ทางเราก็จะ
Facebook ชื่อ Facebook ชื่อ
ครับ Facebook เป็น Pogtanks Thailand ครับ
Pogtanks Thailand
ครับ
ครับ
เป็นเพจ Facebook แล้วก็จะมี
ครับ
ไลน์ Official นะครับชื่อว่านวัตกรรมประปา
ครับ อืม
PogTanks ครับ
อืม
ซึ่งทางท้องถิ่นเนี่ยครับเมื่อได้รับเป็นตัวข้อมูลของ ไลน์ Official เนี่ยภายในเนี่ยจะมีในส่วนของ
อืม อืม
เอกสาร
อืม
ขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างทุกอย่างคืออธิบายให้ครบครบถ้วนเลยครับสามารถ
อืม
ดำเนินวิธีการจัดซื้อจัดจ้างได้ตามที่ระบุได้เลยครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ เป็นของคนไทย ที่คิดประดิษฐ์สร้างโดยคนรุ่นใหม่นะครับสามารถที่จะนำไปแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนในชายขอบ ในชนบทที่ขาดน้ำใช้น้ำอุปโภคบริโภคได้ นี่คือคนนำทางผู้บุกเบิกที่สังคมควรจะต้องส่งเสริมและเรียนรู้ครับ